ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงลอนดอนแล้วนะครับ อ่า ให้ดูบรรยากาศโดยรอบ เส้นนี้เรียกว่า เส้นเบลเกรฟ เกรฟ เกรฟ สตรีท เออ ซึ่งอยู่ไม่ไกลนักจากสถานีรถไฟวิกตอเรียนะครับ ที่เรามาลง ตอนนี้เรามาถึงโรงแรมแล้ว นั่นคือ ไหนวะ Belgrave House Hotel นะครับ ก็ตะกี้มาตอนถึงตอนเที่ยง ตอนนี้เวลาบ่ายโมง บ่ายโมงสิบห้าละ ก็ reception ไม่ยอมให้เช็คอิน บอกว่าต้องเช็คตอนบ่ายโมง เราก็เดินไปกินข้าวกลางวันกันมานะครับ แล้วตอนนี้ถึงห้องละ โอเค เข้าไปดูกันดีกว่าว่าห้องเนี่ย ที่อยู่เป็นยังไงนะครับ เป็นห้องที่เราต้องใช้พักทั้งหมดสองคืนนะครับ ของการมาที่นี่อ่าแปลกใจใช่ไหมที่ตะกี้ข้างหน้าอันนี้คือข้างหน้าโรงแรมนะครับ เนี่ยอ่าตรงนั้นคือข้างหน้าโรงแรมครับ แล้วยังไงฮะ ตรงนี้คือ reception แล้วถัดมาหันหลังมาตึ้งนั่นครับ ห้องนอนของเรา เรียกได้ว่าใกล้มากอ่าห้องนี้ครับ สองศูนย์สี่ อ่านะครับ แล้วก็มาเยี่ยม ตึ้งขอ แขกรับเชิญครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญหนึ่งคนครับ
สวัสดีครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับ
แขก แขกเราหายไปสองคนครับ
อ่า อย่าเพิ่งงง
อธิบายสิครับ
อันนี้คือห้องประตูใช่ไหมฮะที่เพิ่งเข้ามา แล้วนี่คืออะไรครับ นี่คือห้องนอนที่มีสองเตียงนะครับ มีทีวีด้วยนะ มีตู้เสื้อผ้า แต่ที่เซอร์ไพรส์นะครับ เขาก็กลัวว่าเราจะตัวใหญ่ เขาก็เลยให้ห้องนอนเราเพิ่มครับ เป็นอีกห้องนึงห้องหนึ่ง
ซึ่งเป็นเตียงคู่
ซึ่งอันนี้เป็นเตียงคู่ แล้วยังไง
หาเพิ่มอีกสองคืนนี้
แล้วยังไง เราจะไปหาใครมานอนครับเนี่ย อ่า นี่คือ
พานินหายไปไหนพานิน
ห้องน้ำครับ ก็สภาพก็
ตามราคา
ตามราคาครับ นะฮะ โอเค ก็
เจอต่อไปคลิปหน้าครับ
เจอกันต่อไปคลิปหน้ากัน ก็เห็นแล้วว่าแค่มาถึงลอนดอนก็แซ่บขนาดนี้นะครับ อืม เราจะเจออะไรต่อไปต้องติดตามนะครับ
เฮ้ยได้ยิน